ใส่ดู นี่ครับ อันที่สองบ่วะ ที่สอง เบาๆ ว้าใส่บ่ได้บ่พี่น้องกุ้งเฮา โอ้มันเจาะจะอาดเนี่ย ได้บ่พี่น้อง บ่ อยากขยัน
บ่ได้สองสามตัว
บ่สองสามตัวก็ไปทุกอังแท้ มีแต่ อ่ามียาสวมฮะ มีบ่วะ อืม ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลาย ได้อยู่พี่น้อง ก็ได้เท่านี้ละ ได้บ่หลาย ได้อยู่ครับ ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง โอ้ย สิเบิ่งล่างตัวนี้บัดทีนี้ ได้บ่ตัวนี้ ได้บ่ครับ
ไปไหน
โอ้
มันก็พอ มันก็พอได้อยู่ก็ได้ คือเก่าครับ นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย ได้อยู่ครับจะได้บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งล่างสุดท้ายบัดนี้ หนึ่งสอง สามสี่เออ ล่างสุดท้าย ไป ใช่ปะล่างสุดท้าย จะได้อยู่บ่วะ เอาล่างสุดท้ายบัดนี้สิได้บ่บัดนี้บ่ได้พี่น้อง ยกไหมหมานบ่หมานโอ้โธ่ เบิ่งดู บาด มันจะได้บ่ ได้บ่หลาย
สองตัว
ได้อยู่พี่น้องพอ ตัวนี้ล่ะเอาฮุบดู กดมันเลย ได้บ่หลายพี่น้อง โอ้สูตรนี้บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย สูตรกุ้งเต้น นะครับได้บ่หลายพี่น้อง ตัวไหนได้เบิดไปแล้วนี่พอได้อยู่พี่น้องเบิ่ง
ตัวบนหมด ตัวที่
คือ ตัวนั้นเบิดแล้วไป เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาตัวนี้นะครับเนาะ นะครับคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องครับผม บ่หมานปานใดพี่น้องนะครับก็ได้อยู่ครับได้บ่หลายนะครับ สูตรนี้นะครับหรือว่าบ่มีกุ้งพี่น้องนะครับ ผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม